สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะอธิบายเรื่องลิขสิทธิ์ต่อนะครับ ลิขสิทธิ์ที่เคยบอกไว้ว่า เกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องจดทะเบียน กฎหมายรับรองทันทีเมื่อสร้างสรรค์เสร็จ ดังนั้นงานทุกงานที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้น ก็จะมีลิขสิทธิ์หรือมีเจ้าของทั้งนั้น ในส่วนของเพลง ก็จะมีลิขสิทธิ์อยู่สองอย่าง ก็คือเนื้อร้อง ส่วนหนึ่งและทำนองอีกส่วนหนึ่ง แยกจากกันต่างหาก ซึ่งจะมีเจ้าของลิขสิทธิ์เป็นคนคนเดียวกันก็ได้ หรือจะเป็นคนละคนก็ได้ ในส่วนของลิขสิทธิ์ของต่างประเทศ ก็อาจจะมีการคุ้มครอง มีระยะเวลาที่คุ้มครอง ยาวนานกว่าของประเทศไทยนะครับ เพราะของประเทศไทยนี้จะคุ้มครองอยู่ที่ ห้าสิบ ปี แล้วก็จะตกเป็นของสาธารณะ ซึ่งเพลงบางเพลงหรือทำนองบางทำนองอาจจะไม่มีลิขสิทธิ์หรืออาจจะไม่มีใครแสดงความเป็นเจ้าของได้ ก็จะเข้าหลักเกิน ห้าสิบ ปีไปแล้ว หรือจะเข้าหลัก ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของกันแน่ ก็เป็นได้ครับ ดังนั้นจึงไม่มีใครแสดงความเป็นเจ้าของ ในส่วนของเพลงที่ลงกับพี่ยู เพลงบางเพลง ก็มีคนมาแสดงความเป็นเจ้าของ ได้ จึงทำให้มีการร้องเรียนเข้าไป ส่วนเพลงบางเพลง เจ้าของลิขสิทธิ์อาจจะไม่มีกำลังที่จะร้องเรียน ก็จึงไม่มีการแจ้งเข้าไปที่พี่ยู เราก็จึงใช้ได้ ในส่วนตัวผม ถ้าเอาเพลงมาใช้เราก็รู้อยู่ว่าเป็นไม่ใช่เพลงของเรา ส่วนเรื่องรายได้ก็อยากให้ไปตกแก่เจ้าของลิขสิทธิ์ โดยธรรมชาติอยู่แล้ว หรือจะแบ่งสรรก็ได้ ก็สุดแท้แต่ แต่สำหรับพี่ยูเขาต้องการให้เราไปติดต่อ เจ้าของลิขสิทธิ์ก่อน ว่าเราจะแบ่งอย่างไร แล้วเอาเรื่อง เข้าไปแจ้งพี่ยู เขาก็จะแบ่งให้ตามอัตราส่วน ส่วนของเจ้าของลิขสิทธิ์นั้น ถ้าเราไม่ได้ขออนุญาตเขา เขาก็มีสิทธิ์ ไม่ให้ใช้ เลยก็ได้ แม้จะ แบ่งรายได้ไปที่เขา ถ้าเขาเห็นว่า เพลงจะมีสิทธิ์เสียหาย เขาก็ไม่ให้ใช้เลยก็ได้ อยู่ที่เขาจะมี กำลังในการ ร้องไปที่พี่ยูแค่ไหน ครับผม ก็ฝากทุกท่านไว้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ถ้ามีเวลาก็จะมาลงอีกครับ สวัสดีครับ